ครับ
พอเราคิด คิด ได้ว่าจะทำเราจะใช้เวลาในการดำเนินงานทันทีในทุกกระบวนการ
อืม
โดยมีการวางแผนแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้เราจะไม่ทำในเวลาราชการ
อืมทำนอกเวลา
เราเราจะใช้เป็นงานอดิเรกมากกว่า เพื่อให้งานออกมาผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็ ไร้ข้อครหา
อืมก็คือก็คือทำนอกเวลา
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีทีมงานช่วยกัน
ใช่
อ่าหลายท่าน
ก็จะมีน้องๆช่วยกันเยอะหลายคนครับ
อ๋อ
ชุย ชาย เอ่ยนางวิลา แมวเมียว ปราดเปรียวพริ้ง กาย รู้ภาษา มนุษย์ ประเสริฐสุด เหลือ
โอเคครับศิลปินสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมชื่อศุภเลิศ สักแสงโสภานะครับ เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิด้าน สารสนเทศและคลังข้อมูลครับ
ครับ
ปัจจุบันก็ปฏิบัติปฏิบัติงานในการเก็บข้อมูลแล้วก็รวบรวม ประวัติ ผลงานของศิลปินแห่งชาติที่หออัครศิลปินครับ
ครับผมวันนี้ที่หออัครศิลปินมีงาน ลายลักษณ์วรรณศิลป์ใช่ไหมครับ ตัวศิลปินได้ทำตัวงานศิลปะต้อน
ใช่ครับ
ต้อนรับหรืออะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็คือ เบื้องต้นเนี่ยพอเรารู้ว่าจะมีงานลายลักษณ์วรรณศิลป์เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ ประชุมกันในทีมของหออัครศิลปินว่าเราจะจัด ธีมงานอะไร เพื่อที่จะต้อนรับคณะทีมงานคณะผู้เข้าอบรมรวมถึงศิลปินแห่งชาติ แล้ว ผลก็คือเราจะใช้นกเป็นสัญลักษณ์ในการสื่อถึงสิ่งต่างๆโดย ในแรกเริ่มเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ลงลึกว่านกมันสื่อถึงอะไรมากนัก จนกระทั่ง เราตกผลึกว่าเราจะใช้นกในการสื่อถึงความเป็นอิสระ
ครับผมก็เลยกลายออกมาเป็นงานศิลปะที่เป็น installation ใช่ไหมครับสามชิ้นลองอธิบายเล่านิดนึงครับอย่างชิ้นแรก
ใช่ครับ คือเบื้องต้นก็คือเราเราพอคิดว่าจะทำนกในลำดับแรกเราคิดก่อนว่าเราจะใช้วัสดุอะไรเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้มีไม่เคยทำมาก่อนในเรื่องนี้อะไรเงี้ยตกผลึกเป็นกระดาษที่เป็นผลงานของศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์โดยเรานำเนื้อหาจากงานเขียนของศิลปินแห่งชาติในสาขาวรรณศิลป์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาทำเป็นขนปีกต่างๆจนเต็มตัวนกครับ
ครับผม
ได้มาจำนวน สิบเอ็ด ตัวแต่กว่าจะไปถึงเอ่อนกที่เต็มตัวเนี่ยมันจะเริ่มจากเอ่อตัวกระดาษ
อ่า
กระดาษที่เป็นกระดาษเปล่าซึ่งมันก็จะอยู่ติดกันแล้วก็เรียงร้อยเข้าไปสู่เครื่องพิมพ์ดีดโดยเครื่องพิมพ์ดีดเราได้เชิญเครื่องพิมพ์ดีดซึ่งเป็นอุปกรณ์แทนตัวของอาจารย์สุภาสิริสิงห์หรือโบตันนะครับมาเป็นแรงบันดาลใจในการสืบต่อในสายงานด้านวรรณศิลป์หนังสือทอรักถักลายสืบสายวรรณศิลป์เนี่ยความสำคัญก็คือเป็นผลงานที่ศิลปินแห่งชาติเนี่ยเขียนขึ้นโดยที่เราคัดเลือกผลงานเด่นๆเข้ามาใส่นะครับการเรียงร้อยหลังจากเครื่องพิมพ์ดีดเนี้ยมันจะเป็นเนื้อหาในแต่ละแต่ละบทแต่ละตอนของแต่ละท่านเรียงร้อยไปเป็นกระดาษซึ่งมีความยาวไปเรื่อยๆจากนั้นก็คือเมื่อเมื่อถึงจุดหนึ่งกระดาษได้ขยายออกหรือแผ่ออก
อืม อืม ครับ
มันเปรียบเสมือนว่ามันมันมีความอิสระ
อืม
อย่างใดอย่างหนึ่งแต่กระบวนการตกผลึกยังยังอยู่ในขั้นตอนของแผ่นกระดาษอยู่
อืม
จากนั้นมันก็เริ่มเปลี่ยนทรงมีเริ่มมีรูปรูปทรงที่เป็นหัวหัวนกโผล่ขึ้นมาครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเริ่มเป็นปีก
อืม
ตัวบางๆแล้วก็เรียงร้อยออกไปจนเป็นนกทะยานออกไปข้างนอกอย่างยิ่งใหญ่ภาคภูมิอย่างอิสระครับ
ตัวนกสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวมีความหมายยังไงไหมครับ
นกสิบเอ็ดตัวมันมันอาจจะไม่ได้สื่อความหมายในส่วนของ ลึกซึ้งอะไรถึงขนาดนั้นแต่มันแสดงถึงความเป็นผลงานศิลปะที่ศิลปินแห่งชาติอุทิศตนในการเขียนผลงานสืบทอดมา
อืม
จนเป็นตกผลึกเป็นผลงานแล้วท่านเหล่านี้ก็ได้อุทิศตนเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อถ่ายทอดงานศิลปะ มาอย่างยาวนานทีนี้ก็คือความมันมันตรงกับบริบทของหออัครศิลปินในการจัดงานลายลักษณ์วรรณศิลป์ซึ่งมันเป็นประหนึ่งการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติรวมถึงการแสดงความเคารพพวกท่านเหล่านี้ด้วยครับ
ครับผมตัวนกนี่เราทำพอเป็นนกจริงๆนี้เราพับจากกระดาษ เลยใช่ไหมครับ เป็นเป็นรูปนกเลยใช่ไหม
คือ ในหนัง ในการนำมาทำเป็นตัวนกเนี่ยเราจะตัดเป็นขน โดยกรรมวิธีการทำเราจะทำเราจะไปศึกษาปีกของนกก่อนว่า
ครับ
มันมีกระบวนการยังไง เราก็ทำมาเป็นปีกทีนี้เราก็นำมาประกอบแต่งานมันจะไม่ได้เหมือนจริงมากนัก เพราะว่ามีความรู้สึกอยากให้มันเป็นกึ่งนามธรรมโดยเราใช้
อืม
เอ่อโลหะมาทำเป็นปากอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของขาที่เป็นตัวผลึกลูกปัดต่างๆเพื่อให้ดูแปลกแยกออกมาให้ดู
ครับ
ไม่ได้เสมือนจริงซะทีเดียว
อ๋อครับผม
ดวงตาก็เช่นกันนะครับดวงตาก็จะใช้ เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือมาทำเป็นหนังตา
อืม
เพราะว่าก็เป็นการใช้องค์ประกอบของหนังสือหนึ่งเล่มอย่าง คุ้มค่าที่สุด
อืม
ในการที่จะอุทิศหนังสือเล่มนั้นให้กับนกสิบเอ็ดตัวครับ
พอพอทำมาแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ตัวนี้อะไรครับกรงนกหรือว่า
กรงนก กรงนกเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อม ตัวเชื่อมระหว่างสิ่งที่ ต้องการและสิ่งที่ไม่ต้องการ โดยตรงนี้เราติดเป็นกรงทอง ซึ่งมันจะเป็นตัวเชื่อมไปยัง อีกจุดหนึ่งก็คือกรงนกหลักในโถงนิทรรศการครับ
อ๋อ ได้ ในโถงนิทรรศการโอเคอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูอีกตัวหนึ่งเลยครับ
ใช่
ชุย ชาย เอ่ยนางวิลา แมวเมียว ปราดเปรียวพริ้ง กาย รู้ภาษา มนุษย์ ประเสริฐ
ตอนที่นกทะยานออกไปอ่ะ
ครับผม
มันจะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งที่เราต้องการจะสื่อ
อ๋อ ครับผม
ภายในหออัครศิลปินเนี่ยก็จะมี ผลงานอีกชิ้นหนึ่งของศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ก็คือ ภาพบินเดี่ยวครับซึ่ง
อืม
สื่อถึงความอิสระ ภาพนี้เป็นภาพถ่ายพระราช ภาพถ่ายรางวัลพระราชทาน ของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งพระองค์ทรง วินิจฉัยโดยพระองค์เองอาจารย์ เจ้าของผลงานก็คืออาจารย์ยันยงโอฬารชินศิลปินแห่งชาติ ปีห้าสิบนะครับ
ปีข้างล่างห้าศูนย์โอเค
ครับ ซึ่ง เป็นภาพถ่ายแนวขาวดำ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นงานที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นงานศิลปะเพราะว่าสามารถ เอ่อใช้เวลาในการศึกษาในการมอง ให้ลึกซึ้งได้นาน โดยปราศจาก การชี้นำหมายถึงว่าเราสามารถนั่งมองมันได้ ด้วยดุลพินิจที่
อืม
เปรียบด้วยความสุนทรียภาพ เราไม่รู้ว่านกกำลังบินไปหรือบินมา
อืม
แล้วก็จะบินไปไหนมันบ่งบอกถึงความเป็นอิสระจริงๆซึ่งเราก็ต้องการให้ให้เห็นภาพมากขึ้นว่าความอิสระมันเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ครับผมก็คือเชื่อมโยงไปถูกงานอีกชิ้นหนึ่งได้ครับพาไปดูเลยครับ
ครับ เมื่อเราเชื่อมโยง สิ่งที่เชื่อมโยงมาจนถึง ตรงนี้
ครับ
ภายบริเวณนี้จะเป็นกรงนกครับ
อืม
ซึ่ง กรงนกที่เห็นเนี่ยจะเป็นกรงนกที่เปิดอยู่ ในหลายๆแบบรวมถึงกับดัก
อืมอ่า
สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวที่ กักขัง อิสรภาพหรืออิสระเป็นตัวกักขังอิสรภาพซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องต้องเลือกเองเพราะกรงเปิดอยู่ อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ถ้า ถ้าเราไม่ประสงค์ที่จะเข้าไปอยู่เราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระในแบบที่ถูกต้อง ถูกทำทำนองคองธรรมได้ เราจึงจะไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรงต่อไปอย่างเงี้ยแต่จะมีนกอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นนกฮูกสีดำที่ที่อาศัยอยู่ในนี้เราเราเปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่ที่นี่
ครับ อืม
ที่จำเป็นจะต้องวางตัวอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะ คอย พิทักษ์รักษา งานในในทุกลักษณะ เพื่อดูแลงานด้านศิลปวัฒนธรรมไม่ให้ออกจาก ขนบมากนักแล้วก็ไม่ให้สูญหายไปอย่างเงี้ย
ใช้นกคู่เพราะเป็นตัวแทนของความรู้ด้วย ใช่ไหมครับมีสื่อความหมาย
ใช่
ในส่วนตัวนี้
ก็ แล้วก็ดวงแก้วจะบ่งบ่งบอกถึงมวลมนุษยชาติทุกทุกกลุ่ม
อ๋อ ครับ ครับ
มันจะมีประกายรุ้งอยู่ซึ่ง จะแสดงถึงความเป็นมนุษย์ทุกเพศทุกวัยจริงๆครับ
อืมในส่วนตัวนี้แล้วก็เป็นการต้อนรับอ่าได้
อยู่ภายใต้อยู่ล้อมรอบประติมากรรมหนึ่งเดียวกันครับ ประติมากรรมหนึ่งเดียวกันเนี่ยแสดงถึงความเป็นศิลปะสามสาขาผ่านโดยนำเสนอผ่านศิลปินแห่งชาติสามสาขาก็คือทัศนศิลป์ศิลปะการแสดงและวรรณศิลป์โดยจะมีลักษณะโดดเด่นชิ้นนี้เป็นของอาจารย์กมลทัศนานชลีครับศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จะมีปากกามีหลอดสีไหลเป็นสีลักษณะสีไหลลงมา มีตัวโน้ตมีกองยาวแล้วก็มีลูกกลิ้งสัญลักษณ์ต่างๆตามแต่ละสาขาลงมายันถึง พื้นดินก็คือลูกกลิ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจารย์กมลถนัดอย่างเงี้ย
อืม อืมก็คือเป็นภาพพิมพ์งานภาพพิมพ์ของอาจารย์
ใช่ โดยที่ฐานประติมากรรมก็จะมีลักษณะ มีรูปของสัญลักษณ์ของเข็มศิลปินแห่งชาติอยู่ด้วยครับ
อืมก็คือตัวนี้
ซึ่งสื่อให้ถึงสื่อแสดงถึงว่าเป็นสถานที่ที่จัดแสดงผลงานศิลปินแห่งชาติเป็นแหล่งรวมองค์ความรู้ของศิลปินแห่งชาติเป็นหลักที่หออัครศิลปินครับ
ก็มีงานกวีนิพนธ์
ในส่วนตรงนี้จะมีงานกวีนิพนธ์ของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์และอาจารย์สถาพรศรีสัจจังอยู่ด้วยซึ่งจะพูดถึงเกี่ยวกับ องค์เอกอัครศิลปินและงานด้านศิลปะ
อืม
ของอาจารย์สถาพรครับ
อ๋อก็คือจะเป็นตรงนี้
เราจะพูดถึงคุณค่าของความเป็นศิลปิน ด้วยครับ เพื่อให้ครบองค์ประกอบของ ของความเป็น
นี่อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ได้อ่าได้
ศิลปินแห่งชาติ
โอเคครับผม ดอกไม้นี่ก็ประดับด้วยอยู่ในงานด้วย
ใช่ครับ ก็ในลักษณะของงานวรรณศิลป์จะเป็นการพูดถึงความงาม ในการ เรียงร้อย ถ้อยคำภาษา ที่ศิลปินแห่งชาติหรือผู้เข้าอบรมเนี่ยได้ ได้เข้ามาแล้วก็เรียนรู้กับศิลปินแห่งชาติเป็นหลัก มัน ทุกคนตั้งใจแล้วก็ มีอยากให้ทุกคนมีสุนทรียภาพจึงมีการจัดสถานที่ให้เหมาะสมเพื่อให้มี ความคิดดุลพินิจต่างๆได้สวยงามมากขึ้น
ครับผมแล้วเชื่อมโยงต่อไปถึงงานชิ้นสุดท้าย โอเค
ชิ้นสุดท้ายเนี่ย ก็คือจะเป็นการวาง ดอกไม้อยู่ในโถงห้องนิทรรศการศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ เราจัดแสดงโดยการนำดอกไม้มาวางไว้หน้าโถงกลางในห้องนิทรรศการศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ครับซึ่งมันเป็นการแสดงถึง ความเบิกบานในงานด้านวรรณศิลป์โดยเฉพาะ ของผลงานของศิลปินแห่งชาติที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท่านรวมถึง บทบาทหน้าที่หมุดหมายสำคัญในในงานด้านวรรณศิลป์และในวงการวรรณกรรม ของประเทศไทยโดยจัดแสดงในห้องนี้จะจัดแสดง ผลงานรวมถึงอุปกรณ์สร้างสรรค์ผลงานของศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับจนถึงปัจจุบัน โดยดอกไม้ที่วางเรียงไว้ณใจกลางห้องเนี่ย เราตั้งชื่อว่าความเบ่งบานในงานวรรณศิลป์ ซึ่งก็ จะอยู่ท่ามกลางคำนิยมต่างๆของศิลปินแห่งชาติเปรียบเสมือนคำสอนเป็นคัมภีร์ที่คนรุ่นหลังสามารถนำไป ปฏิบัติและใช้ ในการ เขียนงานหรือสืบสืบสานงานด้านวรรณศิลป์ได้ครับ
ลักษณะการเรียนเราใช้ดอกไม้ดอกหนึ่งหนึ่งแจกันอะไรลักษณะนี้ ลักษณะการจัดวางอะครับ
การจัดวางก็คืออยากให้มีความหลากหลาย ทางด้านสีสันให้ดูเหมือน กำลังอยู่ในสวนดอกไม้ครับแล้วก็มีการจัดวางเพื่อให้คนสามารถเดินเข้าไป ถ่ายภาพได้
อืม
โดย ทำให้ เป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการ เกิดความ สวยงามและความภาคภูมิใจ ครับ
ครับก็คือเป็นเว้นทางเดินไว้เป็นตัวที
ใช่
เพื่อให้คนสามารถเดินเข้าไปอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ได้อ๋อสวยงาม
ดอกไม้ ใช่ เป็นดอกไม้แห่งงานวรรณศิลป์
สวยสวยงามมากเลยครับ
ครับ
ลำบาก ทั้งคน แมงต้องตกยากอยู่ ใน พนา
ก็คืองานที่ทำในโครงการลายลักษณ์วรรณศิลป์นะครับ เราทำเพื่อเป็นตัวแทนแห่งการขอบคุณ เป็นตัวแทนแห่งการเคารพบูชาศิลปินแห่งชาติในฐานะที่แต่ละท่านอุทิศตน มา ร่วมกันถ่ายทอดงานที่หออัครศิลปินสิ่งเหล่านี้อยากจะเป็นสิ่งที่ ยืนยัน ความเป็นหออัครศิลปินในการที่จะส่งเสริมงานด้านศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะในโอกาสที่เราได้จัดงานถ่ายทอดวรรณศิลป์เราก็เลยทำเป็น เป็นนิทรรศการเป็น สิ่งประกอบของงานขึ้นเพื่อให้เป็นตัวเชื่อมในงานเขียนซึ่งนกเนี่ย หลายๆครั้ง นักเขียนจะเอามาใช้เป็นสัญลักษณ์ต่างๆแต่ในกรณีของหออัครศิลปินเองเราจะใช้เป็น ตัวแทนของอิสรภาพไม่ใช่อิสรภาพครับจะเป็นตัวแทนของความเป็นอิสระในการเขียนงานเพื่อเสริมในจินตนาการให้ขยายกว้างมากขึ้น นี่ก็คือมุมมองที่เราต้องการจะสื่อครับส่วนตัวเชื่อมโยงต่างๆที่เรา เชื่อมโยงมาไม่ว่าจะเป็นผลงานภาพถ่ายหรือ กรงนกอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นสิ่งประกอบเป็นการขยายความตามความเข้าใจเพื่อที่จะ ชี้ให้เห็นว่ามุมมองแห่งอิสระมันย่อมมีขอบเขต ถ้าถ้าเราทำอะไรที่ไร้ขอบเขตมันอาจจะไป กระทบกับบางสิ่งแล้วเกิดอีกเกิดการขยายผลในอีกเรื่องหนึ่งได้อย่างเงี้ยครับมันเป็นเหตุที่ทำให้เราลองเราได้นำมา ขยายผลทำเป็นกรงนกขึ้นมา ส่วน นิทรรศการในส่วนของดอกไม้ที่นำไปประดับ ภายในห้องวรรณศิลป์เนี่ย ในส่วนนี้ก็คือมันเช่นเดียวกันก็คือเป็นการ ขอบคุณเป็นการเคารพบูชา ไม่เพียงแค่ท่านที่มาในงานลายลักษณ์วรรณศิลป์แต่ว่าทุกศิลปินแห่งชาติทุกท่านในห้องวรรณศิลป์ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญที่ได้ ร่วมกันถ่ายทอดสืบทอดงาน ด้านภาษาด้านวรรณกรรมเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ทุกท่านล้วนมีคุณูปการอย่างมากครับ ในส่วนของ ส่วนประกอบที่จัดแสดงในงานลายลักษณ์วรรณศิลป์นะครับจะมีจัดแสดงไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมครับซึ่งนอกนอกเหนือจากนิทรรศการรุดนอกเหนือจาก อุปกรณ์ต่างๆกรงนกหรือนกต่างๆที่จะจัดแสดงอยู่จนสิ้นเดือนแล้วก็จะเป็นนิทรรศการถาวรของหออัครศิลปินซึ่งจะกล่าวถึง พระอาชีพภาพของ องค์อัครศิลปินวิศิษฏศิลปินรวมถึงประวัติผลงานของศิลปินแห่งชาติสามสาขาโดยเปิดให้บริการเปิดให้เข้าชมเนี่ยตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครับ
ก็คือเข้ามาชมได้ฟรีเลย
คนผู้ที่สนใจหรือทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าชมได้
นะ
ฟรีลงทะเบียนแล้วสามารถเข้าชมได้ตามอัธยาศัยหรือจะให้น้องวิทยากร คอยนำชมก็ได้ครับแต่ว่าในส่วนของคณะผู้เข้าชมเนี่ยอาจจะต้องประสานมาเพื่อถาม
นำชม
ตารางการเข้าชมว่ามีตารางว่างไหมอะไรเงี้ยครับเพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่จัดเตรียม ความพร้อมในการให้บริการได้ครับ
ก็คือบริการการเข้าชมเป็นหมู่คณะติดต่อล่วงหน้ามานะฮะสถาบันหน่วยงานองค์กร
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ที่อยากจะสนใจงานศิลปะมาชมได้
ใช่ครับ ในส่วนของหน่วยงาน ในส่วนของหน่วยงานสถาบันองค์กรต่างๆ โรงเรียนต่างๆเนี่ยสามารถเข้าชมได้ฟรีเช่นกัน แต่ต้องขอความกรุณาแจ้งล่วงหน้าครับ
เป็นหมู่คณะได้แล้วก็ตัวที่ตั้งของตัวหออัครศิลปิน
ในโซนใน หออัครศิลปินตั้งอยู่ที่ถนนเลียบคลองห้า ตำบลคลองห้า จังหวัดปทุมธานีครับ ในบริเวณนี้นอกจากว่านอกจากที่ท่านจะได้ชมหออัครศิลปินยังมีแหล่งเรียนรู้ระดับประเทศหลายที่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติ พิพิธพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ รวมถึงหอจดหมายเหตุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช อย่างเงี้ยครับ ก็ใช้เวลาทั้งวันเลยในการเข้าชม สามารถมาได้ครับ
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับก็มาชมได้มีงานศิลปะดีๆด้วย โอเคขอบพระคุณมากครับศิลปินครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ